ฮัลโหลฮัลโหล ไปดูคอนเสิร์ตที่ Disney Concert Hall กัน ใครเป็นเด็กสถาปัตย์คงรู้จักดีว่ามันสวยแค่ไหน วันนี้เราจะมาชมซิมโฟนีหมายเลข 8 ของแอนโทนี บรูคเนอร์ มันคืออะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน conductor วันนี้ก็คือ
Zubin Mehta.
กูอ่านออกเสียงผิด เดี๋ยวจะโดนแซวเอา เป็น conductor ชื่อดังได้ศึกษาและเล่นเพลงนี้มากว่า 70 ปี ข้างในหอสวยมาก สวยตะโกน ค่าตั๋วก็แพงเช่นเดียวกัน ที่นั่งอยู่เนี่ย ที่ละ100 เหรียญ 5 คนก็ 500 เหรียญ แต่ได้โปรโมชั่นมาในราคา 9 เหรียญเท่านั้น ไม่งั้นคงมาไม่ไหว คอนเสิร์ตความยาว 2 ชั่วโมง แต่ conductor เล่นรวดเดียวแบบไม่พัก ซัดตั้งแต่วินาทีแรกจนชั่วโมงครึ่ง ตามสูตรนะครับ เราก็ต้องหลับคนละตื่น 2 ตื่น ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เพราะ แต่เพราะว่ามันยาวมาก แฟนบอกว่าขนลุก นึกว่าปวดห้องน้ำ ไม่ใช่ ขนลุกเพราะว่ามันเพราะจริงๆ จบคอนเสิร์ตคนตบมือเป็น 10 นาที ตบมือกันจนเมื่อย คอนเสิร์ตฮอลล์สวยขนาดนี้ บ้านสถาปนิกจะสวยขนาดไหน ไปดูกัน ไปแล้วนะ บาย